สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพร อนันต์ศิริ ตำแหน่งนักการภารโรง ดิฉันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าศูนย์หก ที่อยู่ปัจจุบันเป็นบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัด KAMPHAENG PHET ประวัติการศึกษาจบการศึกษาระดับมัธยม ศึกษาปีที่หกค่ะ ความภาคภูมิใจในการทำงาน มีความตั้งใจต่องานที่ทำ และมีความภาคภูมิใจในงานที่ทำมากค่ะ ความรู้สึกต่อมหาวิทยาลัย มีความผูกพันต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา และมีความรักต่องานที่ทำ และมหาวิทยาลัยที่เราอยู่มา ข้อคิดจากพี่ถึงน้อง อยากฝากถึงน้องๆนะคะ ว่า งานที่เราทำถึงแม้จะเป็นเพียงตำแหน่งแม่บ้าน แต่เราก็ต้องทำด้วยความรักความตั้งใจ และความผูกพันต่องาน มีจรรยาบรรณที่เราจะต้องดูแลและทำงานที่เรารัก ด้วยความภาคภูมิใจค่ะ